ฝนตกพี่น้อง น้ำท่วม เบิ่งครับ น้ำท่วม มาหาปลามื้อนี้ ลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ <coughs> โอ้ ท่วมไปฮอดพี้เลย จริงๆ คลองหนองอยู่ซื่อพุ้นนะครับ คลองหนอง แต่ว่าน้ำมันล้นออกมา มองก็บ่มีเลยเนาะพ่อ บ่มีเลย ก็คือรอบแรก ฝนตกเที่ยวแรก โอ้ย มามื้อหนึ่งนี่ 3-4 กิโลบ่อยู่ อิหยัง รอบแรกบ่ได้เลยครับพี่น้อง <laughs> ปกตินี่ปลามันจะขึ้นมาอูดกันเนาะ หรือว่าขึ้นมาวางไข่กันนะครับ อยู่เป็นหมู่คณะเด้ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นนะครับ จักเป็นนำหยัง เดี๋ยวต้องไปหาหมายใหม่เบิ่งก่อน น้ำไหลไปซื่อนี่พี่น้อง น้ำก็ใสแน่อยู่นะครับ หม่องนี้บ่แม่นคลองหนองเด้ ล้นออกจากหนองนะครับ โอ้ ไหลไปพุ้น โอ้ เป็นตามีปลาแต่ก็บ่มีเนาะพี่น้อง แต่ว่าถามเขาเจ้าว่าหั่นเห็นว่าเพิ่นกั้นนะครับ กั้นดางอยู่ข้างล่างนะครับ กั้นดางแล้วก็หว่านแห พอปลามันแล่นขึ้นมา มันก็ติดดางนะครับ เพิ่นก็หว่านแหใส่เอา โอ้ย ย่านแม่นได้กลับอยู่เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ พามาม่วนซื่อๆดอก โอ้ นี่หลักมองเขาเจ้า ใส่มองไปซื่อนี่ อีกหลักหนึ่ง หลักมอง ปลาบ่มีครับ กลับพี่น้องไปเลย โอ้ มาเสียเที่ยวนะ เดี๋ยวมื้อแลงอะสิมาไต่ปลานะครับ เถื่อมีปลายงปลาใหญ่ขึ้นเนาะ ไต่ปลามื้อแลง ย่างไปก่อนเลย พอดินมันหล่ม มากับคุณพ่อนะครับ ดินดมไปบ่ได้ ไปได้ผู้เดียว โอ้ เสียเที่ยวครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมรับฟังผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วน มาหาปลาวันนี้บ่ได้ปลาครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันอีกพี่น้อง สำหรับวันนี้ลุยตมกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ